เพื่อนๆว่าเลื่อยโซ่ตัวนี้จะเลื่อยไม้เนื้อแข็งท่อนใหญ่ๆแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป
ตัวนี้เป็นเลื่อยโซ่ไร้สายขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของพัมคินนะครับ วิธีใส่บาร์โซ่ก่อนอื่นก็หมุนถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบโซ่เข้าไปในบาร์นะครับ แล้วก็ใส่บาร์เข้าไปในตัวเฟืองเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จับให้ตรงร่องนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบล็อกโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนใส่ก็สังเกตดูทิศทางของโซ่ตรงนี้นะครับ ก็หันให้ถูกนะครับ ตัวฟันเลื่อยคมเลื่อยก็จะกินไปข้างหน้านะครับ ตอนแรกเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยก็อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ เราก็จะต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไปเพื่อให้การทำงานนิ่มขึ้นนะครับ อ่า เสียงมันก็จะนิ่มขึ้นแบบนี้นะครับผม ในกรณีที่โซ่หย่อนนะครับ ก็ให้หมุนตัวเร่งโซ่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ ตัวกาดด้านหน้าในการเศษไม้กระเด็นขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว safety ล็อกโซ่ด้วยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องปลดล็อกด้วยการดันขึ้นมานะครับผมสวิตช์เขาก็จะมีระบบ safety นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องดัน safety ด้วยนะครับ เครื่องถึงจะทำงานครับผม มีมือจับเสริมในการใช้งานให้ถนัดยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าในการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับความเร็วได้สองระดับก็คือ High กับ Low นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ brushless ทองแดงแท้นะครับ ความเร็วรอบเขาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ตัวบาร์เนี่ยทำมาจากเหล็ก หกสิบห้า เอ็ม เอ็น แข็งมากๆนะครับส่วนตัวโซ่เนี่ยทำมาจากเหล็กกล้าไร้สนิมนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ความคมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คมมากๆ แล้วก็ตัวฟันโซ่เนี่ยสึกช้ามากๆนะครับ น้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะครับ ที่สำคัญเลยคือไม่มีมลพิษนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยเงียบกว่าเลื่อยยนต์เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงดังแค่ เก้าสิบห้า เดซิเบลเท่านั้นเองครับ ตัดได้เร็วนะครับ แรงไม่ตกถึงแม้จะเป็นการตัดไม้แข็งๆหรือว่าไม้ท่อนใหญ่ก็สามารถที่จะตัดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับสามารถใช้ได้กับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ขึ้นไปของพัมคินนะครับก็ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่เครื่องมือตัวอื่นของพัมคินได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันครับ